นะครับ ในวันนี้ก็จะมาแนะนำ เว็บบล็อกสะสม วอ พี เอ นะครับ อันนี้ก็จะคิดว่าจะทำไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่ใช้ฝึกจาก React นะครับ React ซึ่งเป็น Front End นะครับ เนาะก็เอามาพัฒนานะครับ อันนี้สร้างเป็นเว็บบล็อกนะครับ ก็จะมีหน้าแรกนะครับ ก็แนะนำ ผู้ประเมินนะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีส่วนที่เกี่ยวกับเรานะครับ กดตรงนี้ก็จะมาหน้าแรกได้นะครับ แล้วก็ จะเป็น ตัวสะสมงานนะครับ ลิงก์ อันนี้คือเปลี่ยนหน้าได้นะครับ เปลี่ยนหน้าได้ อ่า แล้วก็ข้างใน ข้างในก็จะมีตัวชี้วัดต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นข้อความย่อนะครับ ที่เป็นข้อความย่อของตัวชี้วัด ซึ่งเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ อ่า เนาะ ย้อนดูใหม่นะครับ อันนี้คือตัวชี้วัดเนี่ยมันจะ มีแค่นี้นะครับ แค่ตรงนี้แล้วก็ให้อ่านต่อนะครับ แล้วก็เวลาเอาเมาส์ hover นะครับ ก็เขียน ซี เอส เอส เอาไว้ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี สามารถดูได้ง่ายนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีรูปภาพนะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ด้านใน แล้วก็จะมีผู้เขียน นะครับ เราก็สามารถใส่วันที่ใส่ข้อมูลอะไรลงไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้ ก็จะสามารถค้นหา ตัวชี้วัดได้ง่ายๆนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการหาตัวชี้วัดที่ สิบห้า อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่พิมพ์เลข สิบห้า ลงไปเลย อย่างนี้นะครับ จริงๆค้นได้ ค้นได้ทุกตัวเลยนะครับ ค้นได้ทุกตัวเลยเนี่ย ไม่ใช่แต่ตัวเลขอย่างเดียวนะ เราใช้คำว่าตัว ชี้วัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้มันตรงกันหมดเนาะ จริงๆถ้าเป็นหัวที่เป็นข้อความอื่นที่มันไม่ซ้ำกันเนี่ย เราสามารถค้นหาได้นะครับ ตัวชี้วัดที่ สิบห้า อย่างนี้นะครับ ก็จะมา แล้วพอมาปั๊บเนี่ย เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ตัวชี้วัดที่ สิบห้า นะครับ เราต้องทำอะไรบ้าง นะครับ มีข้อมูลอยู่ในนี้เนาะ อ่า โอเค เอาละ ก็ย้อนกลับมานะครับ เป็นหรือจะใช้ใส่เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ห้า ปั๊บเนี่ย เข้าไปตัวชี้วัดที่ห้า ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝึกเขียนอยู่ประมาณ สาม วัน นะครับ ก็ น่าจะ ได้ใช้จริงนะครับ สำหรับ React ตัวนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ